บ่แม่ โหขอนบ่
บ่มันเป็นอันนั้นสบายดีพี่น้อง
บ่จักแล้วเบิ่งร้านนี่เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อไปล้างมือ
สบายดี FC ทุกท่าน
เอาจับจับ
เมนูเส้นมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เมนูเส
อื้ม
น ญาติกันได้ซอ
อืม
ลุงกับ
อืม อืม
บ่มันบ่ได้เผ็ดดอกอันนั้นนะ
สบายดีพี่น้อง
ร้านกับอัน
อืม
ลุงญาติกัน
อืม กินเข้าไป
เด็ก
ยังกับผมมี
อันนั้นนะ
ตำข้าวปุ้นกับบ่มีน้ำบักนาวใส่บักขาม
มาพริกในกระทะนะลูกมาพริกนะน้ำส้มกับปรุงเอา
มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินน้ำกันเด้อ
เด้เด้
โอ้กินบ่เป็นออกไป
มาลูกมา
อันหนึ่งมาอันหนึ่งมาขออันหนึ่งมา
เอายังให้กินบ่เคยว่าสิบ่ได้มีแต่แซ่บ
เมนูเส้นพี่น้องบ่มีเส้นเพื่อเอาเส้นปุ่นเอา
เห็ดอันนั้นก็แซ่บเห็ดอันนี้ก็แซ่บมาได้คนก็จะมาตักคือกันละ
สิกระเปียกต้องแพงเหรอ
เปียกมันแพง
บาดนี้ โอ้ย
ชมคือค่ะขอทำ
กินคือกัน มันเผ็ดบ่นะนี่นะ
บ่แล้วบ่ได้บ่
บ่ไม่ป้อนนะ
นี่ใส่
พริกน้ำ
อยู่อิงกินได้
เอออยากเสียบอู้
เนี่ยก็อยากเสีย
มาผิดจ้ะ
เนื้อของคืองามงามมาแล้วคือแล้วแท้นี่
สบายดีป่ะลุง
ลืม
แล้วคือลูกขายแท้
สบายดีบ่ลุง ลูกหลานเลย อิหยัง
พูดนี่
เอ้า
แล้วคือลูกขายแท้
เอ้า ไปหาอยู่
ของเราบ่ได้แล้วเด้อของเราเขตอันปั้นเนี่ย
ไป
เต็มผู้รู้อยู่วะ
ใช่
นั่นบ้านอัน
นะจะเลี้ยงคนนะ
บ้านอุดมชัยนั่นแขนปัญญังอันนั้นนะ
พอละเดี๋ยวสิออกไปกันจ้ะ
บอกบ้านก็บ่ได้กินดอก
ออกไปหาลูก
กินอย่างนี้เหรอ
ไปไปแม่จะป้อน
กินอยู่นี่
เอาหมดแล้วบ่
เมนูอันเก่าพี่น้องเอ้ย เหมือนเดิม
เห็น ข้าวไก่
โครงไก่คือเก่า
เอาลูกอ่ะ นี่อ่ะนี่
ซื้อมาสองโครงต้องกินนั่น
เอา นี่อ่ะ
บ่
โอ้ซิมึงเลย
ใช่บ่
ยังมา
แปลกๆแปลกๆบ่
ยังมากกระดาษ บ่นะลูกบ่ตักเจ้านะ โอ้ยบัดนี้นั่งอยู่ตัก เออ
ทำที่ไหนลูก
น้อยมันก็ลมปากแล้วเนาะ
ถ้าไม่มีไปในเมืองก็ รถมันจะบ่อยากสิบ่อยากเหาะพี่น้องเอ้ย
มันจะได้
อืดๆมันจะ
มันจะตาย
สบายดีพี่น้องกินข้าวเที่ยง บ่
มันสิตายมันบ่แม่นมันสิตายมันบ่
ไปปักสองได้เนี่ยไปซื้อแนวกินได้มาถั่ว
ขาด ขาดมันอยากเบิด
กับ
มันบ่อยากติดจำไหมน้อง โอ้โอ้โอ้
ซื้อมาถั่วกับอันปลาทู
มันคือบ่เข้ากันเลยเนาะ
อืมเลยเขาอ้อยมันบอกว่าผิด
มันบ่แม่นรถไทยรถจีน
มันก็คือกันนะเอ้ยเอากินเยอะกินใส่กับน้ำ
บ่เฮิงใช่บ่เฮิง
ไปใช่เลยพี่ลูกแม่จะป้อนพี่นะอย่าไปตักเอง
เป็นไก่พักนะครับ
เอออย่าตักเองเลยบ่วงนะ
เจ้าไก่มัน
พี่ มานะแม่พี่
ไปมาตักแล้วนี่ไม่ตักดูพี่ มาข้างนะ
พี่ลูกพี่ อันนี้อ่ะ
ไปกินน้ำแม่ไปแล้ว
ยากอยู่ มันหลุดออกมาคือเก่า
แน่ แน่ เจอแล้วบอกให้เห็ดคำใหญ่ๆ
มันช้ำใหญ่มันบอกมัน กะมันลงคอมัน
มันเป็นไรบ้านี้
มันแน่นแล้วนมก็เบิดป้องหนึ่งแล้ว
กินนมบ่ แค่บ่จังไรจะ
ขนมโคก
นม
ป้อน
กระโตกอีก
กล่องอันนั้นแพ็คหนึ่ง 21,000
มันนั่งวนอยู่ที่นี่
นี่เอาอันนี้เสียบใส่มัน
คนนี้
วุ่นวายพี่น้องเอ้ยวัดผู้หนึ่งกับผู้หนึ่งเอาเสียบใส่
21,000
บ่แม่เสียบให้
อันนั้นนะ
ยัง
อันเอาห้ำเอาตอนเอาบอก
ยังใส่ไป
นุ่มนะ
เล็บหนึ่งก็300 ป้าย
ตัวก็จะมาขาย
จะซื้อเป็นแพ็ค
ต่อหา
นี่ยังที่มาอ่ะ
ซื้อเป็นแพ็คก็บ่ได้แพง ท่าน
ไปช่วยเพิ่นกิน
มันก็สิให้กิน อายุ คนยังอย่างเนาะ จะชอบนะ
20,000ซื้อสิโล20,000เอามาเด้ บอกอย่าเราลืมดีกว่า
เอาอันนี้ให้
แม่ ก็ซื้ออ่ะ
ง่ายเลย
ไปไปไป
ซื้อซีมือเขาเลย
ไปเล่นไปเล่น
เราปรุง
เคย ไปตลาดก่อนซื้อมาคือลืม
จะไปปรุง
เอาอะไร
บ่ได้เพชรบ่ บ่ได้จุ
บุละ
เดี๋ยว
มันบ่กินสิ
นี่
กินค่ะกิน
หมักกับผักกะหล่ำมันบ่กินหยังมันอมอยู่
เอาไปก่อนนะ
เอาเสียบน้ำมันกระหล่ำ
บ่จักภาษามันดอก
มันจะปอดมา
บ่ หือ
ตำข้าวปุ้น ต้ม โครงไก่ อันนั้นโครงไก่อัน คล้ายๆกับต้มพะโล้แล้วนะพี่น้องเอ้ย เส้นเพอเส้นข้าวเปียกบ่มีเอาเส้นข้าวปุ้นแทน
หมู่ไปในเมืองน่ะหมู่ไปในเมืองได้ของกินมาเฮาไปในเมืองบ่ได้หยังมาเลย
น่ะ ไปแล้ว
ได้แต่ข้าวปุ้นพี่น้องนะนั่น
เงินเบิด
อันเอาแม่สุดคุณ
ไปไปมาหัวเรือน
เฮาบ่ได้ไปซื้อเครื่อง
ทำ น้าห้องมึงทำ แม่เอาน้ำนี่ได้ใส่มาแม่บริปรุง มันจะทำอยู่
ไม่แล้ว
ถ้ามันมีไปซื้อครีม
เอากิน
ซักแล้วเหรอฮะ
ไม่แล้ว
เฮ้ยเบิดบอก เบิดบอก
อืมอืม
เอาหลายอันเลยลูกไปมันจะถังหูถังตาเพราะ เอาอันเดียวกับพ่อ
จักไอ้กระหล่ำหาทงเนาะ จักกระหล่ำ
หัว
เนาะ
นมเนี่ยมันเจ้าปลายไปได้กระหล่ำโลหนึ่ง10,000 20,000นี่ได้ ซื้อกระหล่ำให้กินได้นี่
ชาวปลายหรือชิบปลาย ชิบปลายหรือชาวปลายแต่นั่นนี่15บ่11บ่นะ
เอา นำเข้าไปยังกินนั่นก็กอดกอดนะ
โอ้ย มันกินกันอยู่อกแล้ว
บ่บ่มันกดแก่ อันนี้
อ้าว
ใช่มือเนี่ยเป็นยังก็เอา
เขาก็อยากให้โชว์
เอา
ไปยังแบบไปยังแบบมันมีน้ำปอนได้แบบน้ำปอนนะเท่เบิดเลย
เอายังให้เขากินเลย เพื่อนหมูก็ได้เด้
ขนมมันก็กินก็ตีมากินนมก็กิน
ต้องมันถูก
เออเออ
ต้องมันถูกมา
ไม่ได้ชอบแรงมาแทงกันเลย
จะมาหาแทงคนนะ
มึงก็กินนี่
หาแทงหมดกูโคกูคน
ก็
กินข้าวต่อ
แล้วหนังมัน
กินข้าว นี่เลยแหละ
ออกมาออกมา
จะเสียจังไดเอ้า
ซื้อข้าวปุ้นก็ซื้อได้แต่อันเส้นมันพี่น้องเอ้ย
หนังมันไหล
ซื้อยามันผัดบ่มีเงินบัดเงินบ่จุก
หนังมันบ่มี ตักมาใส่ถ้วยหน่อย
นะเออ
เลยมาตำเอาน้ำยามัน
ไง กินไปนี่แหละพี่น้องเอ้ยตาม
เจ้าก็ อีกอย่างหนึ่งก็เจ้าก็บ่ได้ขายน้ำยามันขายแต่เส้นมัน
นี่น่ะมัน
ขออย่าโทษไป ซื้อเศษทั่วกันยาก มาเหาะเลย เนี่ยมาเลยยายยาย
เป็นไง บอกเรื่องบอกหำ
ก็เดี๋ยวมันกันบ่าย
ยายมาพอดีพี่น้องเอ้ย
กินซ้ำมันภาษาบ้านนอกเขา
นี่ นี่เราหาเราออกกับสอง
เอ็นครบนาเขาโก
ใส่วีวีวี
ไป
ว่าสิรออัน บุญนั่นบ้านน่ะนะ
ไม่พูด
บ้านนาคำนวณ บุญแมลง มันน้ำเลือก
โคตรจะอ่านวันเดียว
นะ
เออ แหละไม่แซงจุบเลย
หมอลำเรื่องก็เจ้ากำลังกลางวงอยู่
บ่แล้วก็บ่แล้ว
มาแห้งมามามา
ต้องแทงบนกูคนไหน บ่แทงก็บ่แล้วก็บ่ได้เดี๋ยวต้องแทงบนกูคน
เอามือมาเกาเอา
กินข้าว กินข้าวยาย โทษยาย
เก่าเออนะ
ยายมาแต่หากี่ซี่จังเลย
เกา
เก่าแล้ว
เอาเบิ่งดู
เกา
ยายหากี่ซี่
เกา เกา
เอ้ยกับเบิ่งยายสักคน
เอาน้องเห็นหำ
ตัวมัน
งานนะ
หำน้องเห็น
อย่าจักอย่าจัก
ป้าโทษสวยมากป้า พี่น้องเต็มกระตา
เตรียมกันตาเฮ้ยบ่จักบ่จัก
มากระทัน กระตามากระทัน
กินอะไรอ่ะ ไปมากินข้าว
เหมาะนะ
ลาเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแรงมาจุกหัวทุกคนกินหน้าพอกันใหม่สบายดี
จะไปจี้